สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Shanamonroll กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา เล่นเกม Roblox ใน map หนีคุณยายนะคะ ก็ เราจะมาเล่นกันเลย เราจะเลือกเป็น นักเกมมืออาชีพละกัน ขอความท้าทายหน่อยนิดนึง อ๋อ เราไม่สามารถเห็นตัวเองได้อะ เราเป็นอย่างเงี้ย เราต้องทำยังไง เปิด อ๋อ เราต้องมาตรงนี้ให้ได้ เอาอะไรดี มากันค่ะทุกคน เราเจอแล้ว เราไม่สามารถเห็นตัวเองได้จริงๆ มีคุกกี้ด้วย เปิด มามามา ตอนนี้คุณยายน่าจะยังไม่รู้ตัวนะคะว่าเราหนีมา โอ้โห นี่มันห้องลับของคุณยายแน่ๆ ต้องกดปุ่ม โอ้ย อ้าว คุณยายหลอกเรานี่นา โอ้โหย คุณยายนี่ชั่วร้ายจริงๆเลย แม่นะแม่ ไม่น่ามาส่งเลย อ้าว เพื่อนตกลงไปแล้ว ยังไงเราก็ต้องสู้ต่อไป กดปุ่มนี้ โอเค มา ไปไหนต่อ โอเค มีบันได สีกลมกลืนกันเหลือเกิน โอ้โห นี่ช่องท่ออะไรเนี่ย อ้าว อืม ไม่ใช่ละกันนะ ลองดูก่อนเผื่อสนุก อือหือ คืออะไรเนี่ย โอ้ โอ้ย เฮ้ย คุณยาย ฮ่าฮ่าฮ่าแกคิดจะหนีฉันเหรอ โห ที่แท้ก็มีคุณยายเฝ้าอยู่นั่นเอง เฮ้ย คุณยาย ทำไมวิ่งไวจัง ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันน่ะ เห็นแต่ฉันจะดูแบบว่าแก่ๆ แต่ฉันก็วิ่งไวนะ เมื่อก่อนนี่ฉันเป็นนักวิ่งนะ ได้ที่หนึ่งของ เอ้ย โอ้โห นี่ขนาดนี้ คุณยายยังตามทันอีกเหรอ โอ้ย เฮ้ย ต้องเบาๆแล้ว ถึงจะเบาแค่ไหนก็ตามไม่ทันหรอกนะ โอ๊ย เฮ้ย คุณยายก็ หนูเป็นเด็กดีนะคะ หนูแค่จะไปเอาคุกกี้อ่ะ คุกกี้ของฉัน อยู่ในห้อง อย่ามาเนียนหน่อยเลยนะหลานรัก โอ้ย ทางไหนตอนเนี่ย โอ้บันได นี่แกจะไปไหนยังอยู่ตรงนี้นะ ฮ่าฮ่าฮ่าบอกแล้วไงแค่คุณยาย ว่าอย่ามาทำแบบนี้กันหนู คล้ายๆกับแมปที่แล้วเลย สงสัยจะเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนเด็กๆสินะ โอ้โหคุณยาย แต่อันนี้เหมือนจะแกล้งมากกว่าอีกนะ แต่คุณครูคนนั้นอะ รุ่นรุ่นเดียวกันกับยายอยู่นะ น่าจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนละสินะ เปิด โอ้โหนี่มัน ลาวาโอ้โหเป็นน้ำตกเลยอะ จะผ่าได้ไหมเนี่ย โอ้นี่ก็เป็นบ่อ โอ้โหโอ้โห คุณยายนี่คุณยายหนูจะบอกแม่แน่ว่าคุณยายทำแบบเนี้ย หนึ่งสองสามอึ๊บอึ๊บโอ้ มาอืม ตึ๊ดตึ๊ดเย้ ด่านแค่นี้ทำอะไรหนูไม่ได้หรอก เปิดไปไปไป ต้องไปคิดได้นะ โอ้ นี่มันไหมพรม ต้องหนี ห้ามเหยียบสงสัยจะเป็นไหมพรมที่มาจากขนคุณยายแน่เลย เพราะขนคุณยายนี่อันตรายแน่เลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเราต้องหนีได้ นี่อ้ายมาแล้ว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 ไม่เอาอย่าอย่าอย่า ต้องวิ่งให้ไวกว่านี้เดี๋ยวรอให้ลูกอีกอีกลูกนึงไปก่อนดีกว่า ไม่เคย มา มาสิ จะมาสู้กับความเร็วของหนูเหรอคุณยาย เฮ้ยไม่โดน บอกแล้วคุณยายนะคุณยาย หนูตัวผอมขนาดนี้ ตามไม่ทันหรอกอืม เมื่อกี้เหมือนเพื่อนวับตัวมาแสดงว่าเพื่อนตุย น่าจะมีอะไรบางอย่างที่ น่ากลัวแน่เลย ลายก็สวยเหมือนกันนั่นเนี่ย ว่ามันมันประตูอะไรสักอย่าง เฮ้ยคุณยาย อ๋อแน่คันแน่จริงก็มาขี่รถแข่งกับฉันแซ่ ได้ค่ะคุณยายมาสิอุ้ย คุณยายทำไมขับเร็วขนาดนี้เนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าบอกแล้วว่าฉันเคยเป็นนักวิ่งไม่เชื่อฉันเองนะ ฮ่าฮ่าฮ่า หืมอย่าคิดนะว่าหนูจะยอมแพ้หนูก็เคยเป็นนักวิ่งมาก่อนนะเฮ้ย ฮ่า <laughs> บอกแล้วว่าฉันน่ะเก่งกว่า โหขนาดล้อยังเป็นคุกกี้เลย มาสิ คราวนี้ต้องชนะนี่อุ้ย หรือว่าคุณยายหรือ จะขี้โกงกันแน่ ล้อคุณยายน่าจะมีอะไรที่ทำให้เร็วขึ้นหรือเปล่า เอ้ยจะมากล่าวหากันแบบนี้ไม่ได้นะแพ้แล้วอย่ามากล่าวหาคนอื่นมั่วซั่วอย่างนี้สิ อืม แค่เดามั่วๆนะยายไม่ได้กล่าวหาซะหน่อย อืม นี่โอ้ยโอ้ยคุณยาย หนูจะต้องไปถึงก่อนให้ได้ โอ้ย <laughs> หนูวิ่งเลยได้ไหม หนูไปแล้ว เฮ้ยได้ด้วย เอ้ยขี้โกงเหรอ ไม่ได้ขี้โกงนะแต่ฉันไม่รู้นะว่าถ้าเดินไปจะได้หรือเปล่า อาจจะได้ก็ได้นะ โอ้แต่เหนื่อยอ่ะ แข่งรถกับยายก็ได้ แล้ววันไหนหนูจะชนะเนี่ย ชาติหน้าไม่จริงอ่ะ มาสิ อืมมา หนูจะไม่ยอมแพ้ยายเด็ดขาดไอ้ย <laughs> บ้า ทำเป็นพูดดีเนาะไม่ยอมแพ้ อืม ยายนี่อะไรมัน เฮ้ยอยู่ตอนแรกหนูนำอยู่นะ ยายขี้โกงอ่ะ หนูจะไม่ยอมแพ้คุณยายเด็ดขาด น่าทำไมคุณยาย ถึงเร็วจนมาถึงตรงนี้อ่ะ อืม คุณยาย นี่ไงโอ้ย เฮ้ยคุณยายเบียดหนู อ้าวบอกแล้วให้กินเยอะๆกินเยอะๆน่ะ ไม่เห็นเกี่ยวเลยยายขี้โกงอ่ะมาเบียดหนูทำไมตอนแรกหนูจะนำอยู่แล้ว น่ะน่ะน่ะ มาสิ คุณยายเมื่อกี้นะมาเบียดหนูใช่ไหมหนูรู้เบียดกลับเลย มีแรงเหรอตัวแค่เนี้ยไม่มี <laughs> โอ้ย ถ้าทุกคนอยากให้เราชนะคุณยายนะคะก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แข่งกัน เฮ้ย เก๋อ้าวก็คน คนไหน มาสิข้างเนี้ยเราต้องชนะให้ได้มา หนึ่งสองสาม อืม ไม่ นะไม่ ไม่ ไม่ลดเสียงของคุณยายเป็นงั้นน่ะ รถฉันแรงกว่า หืมคุณยายนี่ซิ่งมากเลย แสดงว่าตอนประถมเนี่ยหรือไม่ก็ตอนมอะไรแบบนี้หนูไม่มาหาลัย
พี่สอน
ยายต้องซิ่งมากแน่ๆฮะ
พี่สอน
เฮ้ยนี่ไงหนูแซงแล้วหนูแซงแล้ว หนูแซงแล้วอ้าวคุณยายขี้โกงหืมคุยคุณยาย โอ้ย ใจใจจะเล่นใช่ไหม โอเคค่ะทุกคนน้องเราเป็นคนที่จะมาช่วยนะคะ พูดกับท่านผู้ชมด้วยนะ คุณยาย ไม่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  อย่ามาทำฉันนะ เร็วใจรีบเข็นใจ ไปเลย เฮ้ย เร็วแซงคุณยายได้ เฮ้ย เอาไว้ ฮะอะนี่ขนาดพาน้องมาช่วยฉันให้สองลุมหนึ่งอ่ะเอ้ยสองลุมหนึ่ง หืม น่าเห็นไหมตอนแรกหนูนำแล้วคุณยายก็มาไอ้นั่นนะ หนูรู้นะว่าคุณยายขี้โกงอ่ะ ขี้โกงอะไร โหดูควันข้างหลังของคุณยายสิ แรงแน่เลย แบบนี้ตั้งใจแกล้งเราชัดๆอ่ะ อย่ามาก้าวห้ามแมปโอ้ย น่าเห็นไหมยาย ทุกคนทุกคนน่าจะรู้ใช่ไหมคะคุยกับใครก่อนทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่น่าจะรู้ใช่ไหมคะว่าเรามีพลังอะไรพลังอะไรวาร์ปได้ไงยายดูนะหนึ่งสองสาม ทุกคนเมื่อกี้เราจะถ่ายวาร์ปใช่ไหมคะตอนแรกอะเราอะนำแล้วแล้วอยู่ดีๆคุณยายก็มาจากไหนไม่รู้อะขี้โกงคุณยาย เดี๋ยวหนูวาร์ปอีกทีหนึ่ง ยายทุกคนเราชนะแล้ว <laughs> แต่กว่าจะชนะกันหลายรอบอยู่นะไม่จริงหนูวาร์ป กว่าจะชนะโอ้ย คุณยายนี่ชอบแกล้งจริงๆเลย
เพื่อนเพื่อน
มาเอาใหม่ อ้าวแล้วเราเดินกลับมาทำไมก่อน น่าตอนแรกผ่านแล้ว มา มานะ โอ้โห นี่มันเครื่องทำคุกกี้ของคุณยายนี่นะ นี่ก็เครื่องใหญ่เกิน มาซ่า โอ้เอาคุกกี้ยังตกอยู่เลย ว่าจะหยิบมากินสักสองสามชิ้นสักหน่อยหยิบไม่ทัน แต่นี่ไม่ใช่เวลากิน เฮ้ ฟรีคุกกี้คืออะไรอ่ะ ลองลงไปอ่ะ หืม คุณยายนี่คุณยายหลอกเราอยู่ได้ นี่นะสิทางที่ถูก มีพัดลม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห พัดลมคุณยายนี่รุ่นอะไรคลาสนี่ แรงมากเลยอ่ะ เกาะเกาะเกาะ ไปไหนต่อ โอ้ย พัดลม แรงมาก แรงมากแม่ มาให้ เดี๋ยวเราตามเพื่อนไป โอ้โหเพื่อนตุยเลย เพื่อน พ่อว่านี่ไง เจอละ โอ้โห แล้วก็ต้องมาเริ่มใหม่ คุณยายสนุกไหมคะได้แกล้งพวกเรา อย่าคิดนะว่าหนูจะยกเลิกอ่ะ โอ้โห โอ้ย เฮ้ยทำไมเพื่อนยังรออยู่ตรงนั้นอยู่เลยนะ อืม โอ้โหนี่มันอะไรกันเนี่ยสีขาวๆเนี่ยฮะอย่าบอกนะว่าพัดลมมันแรงเกินไปจนหิมะขึ้นอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวหนูว่าไปข้างบนเลยดีกว่า กว่าจะผ่านแล้วตรงนี้มีอีกด่านหนึ่ง มีสามด่านที่ทุกคนของเราอ่ะ อืม ทำไมคุณยายต้องแกล้งเราขนาดนี้ด้วย อ้าวก็หนีฉันเองนี่ โอ้โหคุณคุณยายได้ยินด้วยเหรอเนี่ยฉันหูดีมาตั้งแต่เด็กละ โอ้ย คุณยายสร้างเองคนเดียวหรือให้ช่างมาสร้างหรือใครมาสร้างให้ฉันสร้างเองทั้งหมด และสร้างภายในหนึ่งวิ ฮะ หนึ่งวิ คุณยายเวอร์แล้ว อ้าวไม่เชื่อก็แล้วแต่ ใครจะไปเชื่อ สร้างภายในหนึ่งวิได้ตั้งขนาดนี้ ห้องนี้ฉันสร้างภายใน สองวิก็ได้อะสองวิ ถ้าสิบนาทีก็ว่าไปอย่างถ้าสิบนาทีก็แค่สิบนาทีก็ไม่เชื่อแล้วนี่มาหนึ่งวิ มาโอ้ วาร์ปเลยดีกว่า ทะดานบอกละ โอ้ยทำไมเปิดไม่ได้อะ เปิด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 โอ้โหกดไม่รู้จะกดยังไงแหละ ฮะ มองขึ้นไปหนูมองไม่ได้ มันมีอะไร อย่าบอกนะว่ามันมีอ้าว อะไร เอาใหม่วาร์ปใหม่ เห็นไหม มองขึ้นไป อย่าบอกนะว่า อืมต้องมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เอาใหม่ อืม กด กดแล้วได้อะไร กดแล้วไม่มีผลอะไร แล้วเรามากดทำไม ไปกันต่อ มองขึ้นไป มองขึ้นไป กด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  กดแล้ว ไม่มีผลอะไร ไปกันต่อ เออเหมือนเขาแกล้งเราเลยนะ เหมือนแบบว่าถ้าเราไม่กดกระโดดคือเราจะไม่สามารถผ่านได้อะไรแบบเนี้ย โอ้ย โอเค รู้แล้วเพราะเหตุผลอะไรถึงเขาสร้างอันนี้ให้ มา จนถึงตรงเนี้ย น่าจะจบแล้วสินะ ใช่ไหมอ๋อ คนแคระทั้งเจ็ดแล้วเนี่ย คุณยาย โอ้ย ไปทางนี้ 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 อ๋อ เฮ้ย ตัวอะไรกัน นี่มันเอ้ย โอ้โห วิสาน คุณยายนะ เฮ้ย คุณยายอย่าเพิ่งมา ให้หนูโอ้โห หนูไม่กินคุกกี้ตอนนี้ กินเข้าไปให้หมด เราต้องไปตามตุ๊กตาตัวนี้แน่เลย ต้องรีบไป นี่ไง ตุ๊กตาสีฟ้า มาถึงตรงนี้ กด คุณยาย ใครก็ได้ช่วยหนูด้วย กระโดดลงน้ำได้ไหม อ่ะ คุณยาย ไปไหนแล้วอะ แต่ไงก็เถอะ ต้องหนีต่อไป <sighs> บ้านของคุณยายช่างซับซ้อน เหมือนเราเห็นอะไรบางอย่าง เราเห็นคุณยาย กำลังโมโหอยู่ โอ้โห คุณยายหน้าแดงแป๊ดเลยอะ เราต้องไปไหนต่อกันแน่ อ๋อ รู้แล้ว นี่คือทางออกของเราแล้วเราจะออกยังไงก่อน มีด่านอีก โดนน้ำก็ไม่ได้ คุณยายนะคุณยาย กะจะแกล้ง จนตอนนี้เลยอ่ะ โอ้โหคุณยายก็เนาะ คิดจะแกล้งใครไม่แกล้งมาแกล้ง Shanamonroll ผู้ที่ยากทำอะไรที่แบบว่า ยากๆแบบนี้เราจะหงุดหงิด เดี๋ยวติด ให้เราไปยังไงก่อน เราต้องไปยังไง ฉันไม่เข้าใจ กวาดท่อนไม้ไปก็กวาดใบบัว อ๋อเหมือนข้างหน้ามันจะมีอะไรบางอย่างไม้รีบมาเร็วๆคลิปนานแล้วเดี๋ยวคนดูเบื่อ ต้อนรับก็อย่างดีเลย <coughs> เข้ามาช่วยกันเลยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเราต้องยิงคุณยายอ่ะหรือว่าอะไรอ่ะ น้องทำอะไรโอ้โหคุณยาย มาสิ คุณยาย นี่มานี่ คุณยาย คุณยาย
พี่ซัน นี่มันไม่ใช่วันนี้วันวันสงกรานต์ยาย
คุณยายมีฝาแฝดเยอะเหลือเกิน โอ้โห
วันสงกรานต์ยาย วันสงกรานต์ยาย
มันนี่สิคุณยาย เย้ชนะแล้วคงไม่มีคุณยายคนไหนเกิดมาอีกแล้วสินะ ไปดีกว่า ต้องหนียังไงเนี่ย <gasps> นั่นคือประตูทางออกที่แสนจะโล่งโปร่ง ใช่ไหม เย้ ฉันจะได้ออกไปจากบ้านหลังนี้สักทีต้องโดนคุณยาย บังคับให้กิน คุกกี้ทุกวัน ทุกคืน และคุกกี้ก็ไม่ได้อร่อยอะไร เหมือนมีผมอะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นขนจมูกยายที่ยาวออกมาตอนนั้นสินะ โอ้โหใครจะไปน่ากินขนาดนั้นน่ะ ไม่มีทางที่ฉันจะกลับไปที่บ้านหลังนี้ ถ้าแม่ฉันบอกฮะ นั่นนวลนั่นฉันเองนี่ อย่าบอกนะว่าฉันมีสองคนน่ะ ไม่น่าจะใช่ อืมหรืออาจจะเป็นเพื่อนที่หน้าตาแต่งตัวแล้วก็เหมือนเราหรือเปล่า หรือจะเป็นใครกันนะ ไหน อ๋อ นี่คือชัยชนะ ใช่ไหม เย้ ฉันชนะแล้ว โหมดนักเล่นมืออาชีพด้วย ได้เป็นรางวัลอยู่ตรงนี้ โอ้โห เราใช้เวลาตั้ง หนึ่งพัน วินาที ส่วนคนอื่น แค่หกร้อยจะเป็นไปได้ไงอะ แต่ไม่เป็นไรแค่นี้ก็ดีใจแล้ว แดงจริงๆไว้ทำอะไรนะ โอ้โห ก็คลิปนี้ก็ขอ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน แบบนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อย่าเพิ่งจบคลิป เหมือนเราเจออะไรบางอย่าง อ๋อ เป็นแมปใหม่นี่เอง ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ คลิปหน้าเราจะทำอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามและรอรับชมได้เลยนะคะ สำหรับคลิปหน้านะคะ เราอาจจะมาเล่นเกมนี้ก็ได้นะคะ นั่นก็คือคุณตาหรือคุณปู่ก็ไม่รู้นะคะ คลิปหน้าติดตามและรอดูได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย